ค่ะมีงัวนะคะที่ต้องมาจอบมาเบิ่งนะคะงัวมันบ่ค่อยได้เจอกันนิชานะคะงัวตัวนี้นะคะก็จะมีนะคะจดๆจ้องๆกันอยู่นะคะจดๆจ้องๆกันอยู่นะคะงัวเป็นสีตื่นๆจังได๋ดอกค่ะมันนั่นๆๆๆก็เป็นสีตื่นๆเนาะ เออนิชาก็เป็นย้านๆอยู่นะคะนี่นะคะมันบ่ค่อยได้เห็นนิชานะคะนี่นะคะมันก็จดๆจ้องๆนิชาจดๆจ้องๆนิชาอยู่นะคะนี่นี่ค่ะงัวค่ะสีตื่นๆจังได๋นิชาก็ย้านอยู่นะคะย้านว่ามันตีมันหยังอยู่นะคะมื้อนี้มีภารกิจที่สิต้องมาจูงงัวจูงควายนะคะนี่นะคะมื้อนี้นะคะอ่ะจดๆจ้องๆกันก่อนนะคะจดๆจ้องๆกันก่อนนะคะนี่ไงค่ะบ่ฮู้ว่าจักมันตื่นญ้อนอิหยังนะคะเห็นนิชามันก็ตื่นมันก็เห็นนิชาอยู่นะคะแต่นิชาบ่เข้าใจว่าเป็นหยังมันจึงตื่นนะคะ ตื่นนิชานี่ว่าบ่ค่อยเห็นหน้านิชาหรือว่าตื่นสีเสื้อนิชาก็บ่ฮู้นะคะสีแดงแรงฤทธิ์นะคะนะคะนิชาใส่ชุดอ่า แบบชุดเดรสชุดแซกนะคะแต่นิชาบ่ได้ท้องนะคะเพราะว่านิชาอวบแล้วก็อ้วนนิชาก็เลยใส่ชุดนี้มันสบายดีค่ะ นะคะนิชาก็ใส่เสื้อสีแดง มันสิตกใจนิชาบ่ฮู้ว่ามันตกใจญ้อนอิหยังนะคะมาๆๆมาๆลูกมาๆๆมาๆๆลูกมาๆๆเอ้ยมาๆๆสิพาไปกินน้ำมา มามามาอยู่ใกล้ๆคอกนะคะ มันเป็นจั่งใดดอกเป็นจั่งสิตื่นๆเนาะค่ะ นิชาก็ย้านมันเตะอยู่นะคะแต่ก็ต้อง จำทนนะคะต้องอดทนค่ะแล้วก็มันบ่ค่อยสิคุ้นนิชาปานใดนะคะแต่ก็มีภารกิจนะคะมาๆๆค่ะ มาๆๆๆๆตามแม่มาลูกเออตามแม่มาลูกตามแม่มาลูกเดี๋ยวแม่พาไปกินน้ำนะคะ เออมาเร็วมาเลยมาเลยมาเลยลูกเร็วมาๆมาค่ะมาค่ะมาค่ะโอ้ยก็เป็นย้านๆเด้อครับพี่น้องเอ้ยเป็นสิตื่นๆจั่งใดดอกอะบ่รู้ว่างัวตกใจหน้านิตานิชาหรือว่าตกใจสีเสื้อก็บ่รู้มันสีแดงใจวายนะคะเคยได้ยินมาอยู่ค่ะว่า เสื้อสีแดงๆหรือเสื้อผ้าสีแดงพวกงัวควายนี่มันบ่ค่อยมักปานใดมันสิตกมกตกใจ ก็มันก็มีเสื้อตัวเดียวนี่ค่ะที่คลุมมา อ๋อน่าเป็นภารกิจแบบเร่งด่วนนะคะ นี่ค่ะก็เป็นสีจดๆจ้องๆกันอยู่คือเก่าค่ะถามว่าย้านบ่ก็ย้านอยู่นะคะโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเด้ออย่ามา ตื่นใส่นิชานะคะเพราะนิชาก็เป็นย้านๆนะคะนี่ เบิ่งนะคะเบิ่งนะคะเบิ่งนะคะ อานี่ นิชากับงัวผู้ใดเป็นตาย้านกว่ากันคะ นี่ค่ะ มาโชว์ความ <laughs> เป็นตาย้านนะคะบ่รู้ว่างัวหรือแต่นิชาเป็นตาย้านนะคะมาเบิ่งนะคะให้กำลังใจนิชาแหน่ค่ะเพราะว่านิชาก็เป็นสีตื่นๆคือกันค่ะมาถ่ายแบบคู่กันค่ะ วัวกับนิชา ใครหน้าตาน่ากลัวกว่ากัน